การต่อรองทางการเมืองโดยการใช้ชาวนาเป็นเครื่องมือเพื่อโจมตีรัฐบาลกำลังถูกหยิบยกขึ้นมาเป็น ผลประโยชน์นะครับให้กับกลุ่มกปปส.โดยนักวิเคราะห์การเมืองเชื่อว่าไม่ใช่เป็นการเรียกร้องผลประโยชน์ที่แท้จริงจากนโยบายแต่มีเจตนาที่จะดิสเครดิตรัฐบาลเท่านั้นเองครับชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณณัฐวุฒิ กล่ำเจริญ
มีคน 15 ล้านคนที่ไม่มีคุณภาพ กับมีคน 300,000 คนที่มีคุณภาพ เราเลือก 300,000 คนที่มีคุณภาพไม่ดีกว่าเหรอ
ทันทีที่การเคลื่อนไหวของกลุ่มกปปส.ในการขัดขวางการเลือกตั้งเพื่อหวังให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอำนาจบริหารประเทศไม่เป็นผลสำเร็จ ดูเหมือนเป้าหมายต่อไปที่เลขาธิการกปปส.อย่างนายสุเทพเทือกสุบรรณหยิบยกมาเป็นประเด็นหวังล้มรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร คือการนำความเดือดร้อนของชาวนาที่ยังไม่ได้รับเงินจากโครงการรับจำนำข้าวในช่วงที่รัฐบาลปัจจุบันอยู่ระหว่างรักษาการและไม่สามารถอนุมัติงบประมาณจำนวนมากได้ แต่หากย้อนกลับไปดูการเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้ของกลุ่มกปปส.ชาวนากลับกลายเป็นพลเมืองชั้นสองที่ถูกประณามจากกลุ่มชนชั้นนำซึ่งส่วนใหญ่ล้วนเข้าชุมนุมกับกลุ่มกปปส.ว่าเป็นเสียงที่ไร้คุณภาพเมื่อเทียบกับเสียงของคนกรุง นักวิชาการด้านสังคมศาสตร์อย่างนายชลวิทย์เจียนจิตระบุว่าการเล่นเกมต่อรองทางการเมืองของกลุ่มกปปส.ในครั้งนี้กำลังใช้ชาวนาเป็นเครื่องมือทางการเมืองทั้งที่ครั้งหนึ่งเคยดูถูกว่าเป็นคะแนนเสียงชนบทที่ไม่เป็นคุณภาพ เป็นการกลืนน้ำลายของตัวเองเพียงแค่เห็นประเด็นของชาวนาจะส่งผลเสถียรภาพต่อการเมืองของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ผมว่าเจตนารมณ์ของรัฐบาลคงไม่มีใครอยากไม่จ่ายไม่อยากไม่จ่ายหรอกครับ แต่มันด้วยกระบวนการขณะนี้เนี่ยรัฐบาลเป็น caretaker government น่ะก็คือรัฐบาลรักษาการน่ะกกตเองเนี่ยถ้าเกิดมีดุลยพินิจหรือธนาคารที่ปล่อยกู้ให้มีดุลยพินิจเนี่ยก็น่าจะปล่อยกู้ให้กับรัฐบาล ผมว่ากปสนี่ควรจะเรียกร้องให้ กกตหรือธนาคารช่วยรัฐบาลในการนำเงินนี้ไปให้ชาวนามากกว่าที่จะมาใช้ประเด็นทำเป็นเกมการเมืองขณะนี้
สอดคล้องกับนายศิโรตม์ ค้ามไพบูลย์นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์เห็นว่ากลุ่มกปปส.ได้พยายามใช้ชาวนาเป็นเครื่องมือทางการเมืองเพราะแท้จริงชาวนาส่วนใหญ่เห็นด้วยกับโครงการรับจำนำข้าว
ผมคิดว่ากปปสใช้ทุกอย่างในประเทศนี้เป็นเครื่องมือหมดอยู่แล้วครับ ชาวนาก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่กปปสจะใช้เป็นเครื่องมือในการล้มรัฐบาล ถึงแม้ว่าในอดีตกปปสจะมีท่าทีทางการเมืองที่ดูหมิ่นชาวนา หรือว่าผู้มีการศึกษาน้อยหรือคนส่วนใหญ่ในชนบทก็ตามนะครับผมว่าชาวนาก็คงจะต้องกลับไปถามกปปสเหมือนกันว่าข้อเสนอของกปปสในการแก้ปัญหาชาวนาคืออะไร ขณะที่กปปสและพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยที่ผ่านมาประกาศชัดเจนว่าไม่เอาโครงการจำนำข้าว
หากมองเจตนาที่แท้จริงของกลุ่มผู้ชุมนุมกปปส.กว่า 5 เดือน โรดแมปในการเคลื่อนไหวภายใต้การนำของนายสุเทพ เทือกสุบรรณได้เปลี่ยนมาโดยตลอดเริ่มตั้งแต่การคัดค้านพรบนิรโทษกรรมจนรัฐบาลยอมประกาศยุบสภาเพื่อให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจอนาคตของประเทศ แต่ดูเหมือนการยังไม่ใช่เป้าประสงค์ที่ชัดเจนของนายสุเทพพร้อมกับการเปลี่ยนหัวเรื่องใหม่มาเป็นการขับไล่ระบอบทักษิณและการคัดค้านการเลือกตั้งจนเสียมวลชนในกลุ่มคนกลางก่อนที่จะยกระดับเป็นการท้วงสิทธิ์ให้กับชาวนาหวังสร้างแนวร่วมเพิ่มเติมทั้งที่ไม่เคยอยู่ในความสนใจของกลุ่มกปปส.มาตั้งแต่ต้น จึงเห็นได้ว่าการเคลื่อนไหวทางการเมืองของกลุ่มกปปส.นั้นมุ่งเน้นเพียงแต่ล้มรัฐบาลเท่านั้นโดยไม่สนความเดือดร้อนที่แท้จริงและไม่สนกฎหมายของบ้านเมืองเพียงแต่ให้ได้อำนาจมาเป็นของตนเองเท่านั้นโดยการอ้างสภาประชาชน ทั้งที่เป็นการรวมอำนาจของคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้นเอง ณัฐวุฒิ กลับเจริญ NBT News Focus